สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาชอบคุณตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้ชอบคุณจริงๆ เห็นไหมสองถ้วยนะ เขาชอบที่คุณบอกความรู้สึก หรือคุณเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของเขานะคะ <coughs> อยู่กับคุณแล้วรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกว่าแฮปปี้นะ รู้สึกได้รับถึงความจริงใจนะคะ ได้มิตรภาพ ได้รอยยิ้มอย่างเงี้ยนะ เขาชอบมากๆเลย เห็นไหมคนคนนี้นะ ไม่อยากที่จะห่างกัน ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันนะ เห็นไหม อยากที่จะกลับมาเจอคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าคนที่ทะเลาะกันนะ ไม่อยากที่จะไกลกับคุณด้วย เห็นไหม หรือสำหรับใครที่พบรักออนไลน์ แม่หมอว่าคุณจะได้แบบว่านัดเดทเร็วๆนี้ก็ได้เห็นไหม ได้ไปเรียกอะไรอ่ะ ได้ไปดริงก์หรือได้ไปอยู่ใต้แสงเทียนเห็นไหมเนี่ย ได้ชนแก้วอะไรประมาณเนี้ยนะ ได้ไปอยู่2ต่อ2ก็ได้ แสดงว่าเขาชอบคุณที่คุณเข้าใจความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ คนคนนี้นะ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคุณกับเขานะคะ มีจิตวิญญาณหรือมีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอ่ะนะ เขารู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ใช่ เหมือนเจอคนที่ถูกใจนะ เจอคนที่มีความคิดหรือ <coughs> อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันตรงใจเขาอ่ะนะ อาจจะเป็นคนที่เขาตามหาก็ได้ มันเป็นสองถ้วยไงเห็นไหม เข้าใจกันมากเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้นะ หรือถ้ายังไม่เจอนะ แม่หมอว่าจะมีคนมาสารภาพรักนะคะ บอกความรู้สึกกับคุณก็ได้นะ ถ้าทะเลาะกันก็ไม่อยากห่างนะ อยากกลับมาคืนดีนะคะ เหมือนคุณรู้ใจเขาที่สุดเลย เหมือนคุณเข้าใจเขาอ่ะ เหมือนมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขายิ้มได้อ่ะ มันพบความสุขเห็นไหม เขาชอบคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจคุณใส่ใจนะคะ คุณแสนซนก็ได้ แสนซนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่อยู่นิ่งอ่ะนะคะ อยู่กับเขาสมมติว่าถ้าคุณกับเขาได้รู้จักกันหรือได้เจอกันอย่างเงี้ยนะ คุณจะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบถามนะคะ หรือเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ ชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่จะศึกษาอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เห็นไหม คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มก็ได้นะคะ เห็นไหมสองถ้วยแล้วก็เด็กไม้เท้า หรือสำหรับใครบางคนอาจจะเพิ่งเรียกอะไร อาจจะเพิ่งเรียนรู้กันเห็นไหม เขาอยากที่จะมีสถานะกับคุณก็ได้นะคะ คุณช่างคิดนะคะ คุณช่างเจรจา เขาชอบ ดูมีไหวพริบ ดูเป็นคนดูเหมือนสนใจเขา ดูเหมือนต้องการเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนเขารู้สึกว่า แบบคุณชอบเขาจริงๆไหมประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนในออนไลน์ก็ได้นะ เห็นไหมตอนนี้เขากำลังสนใจ ถ้าคนที่ทะเลาะกันแม่หมอมองว่า เดี๋ยวจะมีคนติดต่อมานะ เขากำลังส่องโซเชียล ส่องไลน์ ส่องแบบช่องทางการติดต่อของคุณอะนะกำลังคิดว่าจะติดต่อ มาหาคุณดีไหม ทักคุณมาดีไหมนะคะ อาจจะมีคนทักมาหาคุณนะ หรือถ้าอยู่ในสายงานเดียวกันนะคะ หรืออยู่ในสถานที่เดียวกันอะนะ คุณเป็นคนที่ เขาชอบมองนะคะ โดยเฉพาะแบบเขาเรียกอะไรนะ มองหน้าคุณก็ได้นะ เขาชอบ เขาสนใจมากๆเลยนะคะ กำลังหาวิธีก็ได้ที่จะเข้าหาคุณนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ ชอบเรียนรู้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมีความมั่นใจในตัวเองนะ เก่งแล้วก็รอบรู้มากๆเลยนะคะ อะไรที่ยากอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เกินความสามารถนะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ เห็นไหมคุณเคลียร์ คุณเป็นคนที่ชอบเคลียร์แล้วก็มีความชัดเจนมากๆนะคะ ที่เขาชอบนะ บางครั้งคุณก็เงียบนะ มีความอดทนสูงนะ มีเป้าหมายในชีวิตก็ได้นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ มีความห่างไกลกันมากเลย มีความแตกต่างกันด้วยนะ อาจจะแตกต่างกันที่วัยก็ได้นะคะ หรือที่ความคิดเห็นไหม เขาอยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ก็ได้ อยากที่จะชัดเจน เหมือนถ้าทะเลาะกันก็อยากจะเคลียร์นะคะ แต่วันนี้เรามาดูเขาชอบคุณตรงไหน แม่หมอมองว่าเขาชอบที่คุณเด็ดขาดและก็เคลียร์ ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือคำพูดนะคะ ถ้าคุณบอกว่าชอบก็ชอบ ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบก็คือตัดนะคะ เลือกที่จะเงียบนะคะ เลือกที่จะหายไปอ่ะนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า หาวิธีนะคะ ถ้าทะเลาะกันทำยังไงที่จะได้เข้าหาคุณ ทำยังไงที่จะได้เคลียร์กับคุณอ่ะ นะมันรู้สึกยากเห็นไหม ทั้งคุณและเขานะคะ มันรู้สึกว่า บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงด้วยนะ คุณรู้ว่าคุณจะจัดการความคิดของตัวเองยังไง คุณรู้ว่าความคิดของคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ คุณมีเป้าหมายนะคะ คุณต้องการความสำเร็จเห็นไหม เป็นคนที่สู้อะนะ เป็นคนที่ต่อสู้ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่หนักจริงๆนะคะ คุณไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่สู้ด้วยความคิดของตัวเอง สมองของตัวเอง สู้ด้วยสมองและสองมือ เขาชอบนะคะ แล้วก็เก่งมากๆเหมือนเป็นคนชัดเจนดีอะนะ เหมือนเป็นคนพร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เห็นไหม พร้อมที่จะเรียนรู้นะ เป็นคนที่น่าสนใจมาก เนี่ย แต่เขาชอบที่คุณเป็นคนที่ฉลาดนั่นแหละ ฉลาดแล้วก็ บางทีคุณก็เงียบนะคะ ดูเหมือนคุณไม่ใส่ใจนะ แต่คุณเป็นคนที่มีความอดทนและเป็นคนที่รอได้อะ เป็นคนที่รอได้นะคะ เป็นคนที่รู้ว่าอะไรจะเรียกอะไรอะเป็นคนที่รู้ว่าความคิดของตัวเองต้องการอะไรอะชัดเจนในความคิดแล้วมีเป้าหมายแล้วเดินหน้านะคะ เหมือนเคลียร์ชอบที่จะเคลียร์ก็ได้นะ ไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดอะ คนคนนี้แสดงว่าอยากเคลียร์แสดงว่าทะเลาะกับคุณแน่ๆ หรือมีความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือมีความห่างไกลกันมากนะ เนี่ยเห็นไหม เขาชอบคุณตรงไหนเห็นไหมคุณมีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์นะคุณ friendly คุณง้อหรือคุณขอโอกาสหรือคุณ เขาเรียกอะไรถ้าคุณชอบเห็นไหมคุณจะเข้าหานะคะเด็กถ้วยนะ เป็นคนที่มีความเป็นของตัวเป็นคนที่มี ความเป็นตัวของตัวเองนะคะสร้างเสน่ห์ด้วยตัวเองนะมีรอยยิ้มแล้วก็ เป็นมิตรนะคะมองโลกในแง่ดีก็ได้นะคะชอบที่จะให้ผู้คน เรียกอะไรมีความสุขอะนะชอบที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นมากกว่านะคะเห็นไหม ไม่ว่าจะเพื่อนนะคะหรือใครที่ได้รู้จักหรือได้พูดคุยกับคุณนะคะได้รับความสนุกได้รับความ เฮฮาเห็นไหมคุณแสดงว่าคุณกำลังคบกับคนต่างวัยอยู่นะคะต่างวัยมากๆหรือทั้งคุณและเขานะคะเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้นะยังไม่มีสถานะนะ รอการพัฒนาสถานะก็ได้นะคนคนนี้รู้สึกว่า อยากที่จะเข้าหาคุณนะ แต่เหมือนรู้สึกว่าอยากที่จะให้คุณง้อเขานะคะคุณอาจจะเคยง้อเขาหรือเคยขอโอกาสเขาก็ได้นะคะเคยมอบความรู้สึกดีๆเคยบอกชอบเขาเคยแบบ เรียกอะไรเคยทุ่มเทให้กับเขาก็ได้เห็นไหมเขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะเหมือนคุณไม่ได้โสดเหมือนคุณยังมีใครอะนะเขาก็สงสัยนะคะว่า เป็นลักษณะของคุณหรือเปล่านะคะที่พูดบอกว่าชอบสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ดูเหมือนคุณ มีใครอยู่แล้วประมาณเนี้ยนะเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่แน่ใจนะอยากที่จะถามอยากที่จะเคลียร์ก็ได้นะคะอยากที่จะชัดเจนกับคุณให้มากกว่านี้นะ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะมีความห่างไกลกันก็ได้นะเห็นไหมเด็กไม้เท้าแล้วก็หนึ่งดาบนะ อาจจะเพิ่งเริ่มหรือว่าเขาอาจจะไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณมากคนคนนี้นะอาจจะกำลังแอบชอบหรือรู้สึกว่าชอบในลักษณะนิสัยของคุณก็ได้ชอบในท่าทางของคุณนะคะเด็กถ้วยนะ ชอบที่คุณมีมิตรภาพนั่นแหละ มีไมตรีจิตที่ให้กับเขาอ่ะ เขาก็เลยชอบนะคะ คุณดูออดอ้อนอ่ะ คุณดูออดอ้อนนะ ถ้าคุณชอบจริงๆนะคะ Page of Cup เนี่ย คุณดูออดอ้อน คุณดูมีเสน่ห์ด้วย เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ ลักษณะนิสัยภายนอก ดูมีเสน่ห์ ดูรู้จักพูดนะคะ เนี่ยเห็นไหม ให้ความรู้สึก ให้ความเป็นมิตรอะนะ จนเขาแบบ หลงรักคุณนะเนี่ย หลงรักในความมีเสน่ห์ของคุณ เนี่ย10เหรียญเห็นไหม คุณเป็นคนที่รักความมั่นคงสุดๆเลยนะ สิ่งที่เขาชอบคุณนะคะ รักความมั่นคงนะคะ อยากที่จะจริงจัง อยากที่จะชัดเจนกับคุณนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะแต่งงานนะคะ อยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ อยากที่จะทำความรู้จักนะคะ ให้มากกว่านี้ก็ได้นะ สิ่งที่เขาชอบคุณเห็นไหม คุณเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็ชัดเจนในความคิดของตัวเองมากๆเลย ต้องการประสบความสำเร็จนะคะ ต้องการ เรียกอะไรความมั่นคงอะนะ ดูมีความต่างวัยสูงนะคะ เห็นไหม เขาอยากให้คุณขอโอกาส หรืออยากให้คุณง้อเขาก็ได้ ถ้าทะเลาะกันอ่ะ เขาไม่กล้านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนพูดไม่เก่ง หรือว่าแสดงออกไม่เก่งนะ แต่เขาก็พยายามรวบรวมความกล้าที่จะเข้าหาคุณก็ได้นะคะ เขาชอบคุณตรงไหน เอา7ไม้เท้า8ไม้เท้า โอ้ คุณมีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการประสานงานหรือว่าการทำงานนะคะ คล่องแคล่วนะ อาจจะทำงานที่ต้องพูดหรือต้องประสานงานก็ได้ มีการติดต่อเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาชอบนะคะ เก่งนั่นแหละ นะ เป็นตัวของตัวเองนะ พร้อมที่จะสู้นะคะ พร้อมที่จะเดินหน้าก็ได้นะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันอ่ะ มีความแตกต่างมากเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณมี safe zone นะคะ คุณมีกำแพงอ่ะนะ คุณมีพื้นที่ของตัวเองอ่ะ การที่ใครจะเข้าถึงตัวคุณอ่ะมันยากนะ แต่คุณเป็นคนที่ใจดีนะ คุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะนะ คุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารีเห็นไหม มองโลกในแง่ดี แต่เวลาการทำงานนะคะ การทำงาน การเรียน การพูด การแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีความจริงจังมากๆเลยนะ เห็นไหมที่เขาชอบคุณหาเงินเก่งด้วย10เหรียญ หาเงินเก่งด้วยนะ มีเสน่ห์สุดๆเลย เนี่ย เขาชอบที่คุณเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาชอบที่คุณกล้าก็ได้นะคะ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะติดต่อเขา กล้าที่จะเข้าหาเขา เห็นไหม คนคนนี้ดูมีเสน่ห์ ดูเก่งนะคะ ดูมีความแตกต่างกับคุณอ่ะ แต่คุณก็กล้านะคะ เหมือนตามติดเขาก็ได้นะคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณจะตามติดนะเห็นไหมเจ็ดไม้เท้าอ่ะ ตามติดแล้วก็ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณต้องการเอาชนะใจเขาอ่ะนะเห็นไหมแล้วก็เอาชนะได้จริงๆนะ แต่คุณจะเป็นคนเก่งอ่ะนะคุณจะเป็นคนรู้ลิมิตของตัวเองนะคะ เห็นไหม แม่หมอขยาย7ไม้เท้าเป็น6ไม้เท้า1ไม้เท้าแล้วก็ Emperor โอ้โหคุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีความโดดเด่นในสายงานก็ได้นะคะ ทำงานเก่งมากๆเลยนะมีความมุ่งมั่นนะ ถ้าอะไรที่ว่ายากเห็นไหม สิ่งที่คุณต้องการนะคะมักจะได้มาก็ได้นะคะคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่ยอมแพ้นะคะคุณอดทนแล้วก็ เรียกอะไรพร้อมเผชิญปัญหาเห็นไหม บางอย่างนะคะมันจะมีการแข่งขันหรือมันรู้สึกว่ามันต้องต่อสู้เห็นไหมคุณก็สามารถที่จะเอาชนะคุณก็สามารถที่จะจัดการหรือเคลียร์อะไรหลายๆอย่างได้นะ เห็นไหมปัญหาที่เข้ามานะอาจจะเป็น คือเหมือนคุณเป็นนักแก้ปัญหาเห็นไหมเจ็ดไม้เท้าอ่ะ บางทีปัญหาภายในในองค์กรหรือปัญหา ส่วนตัวหรืออะไรหลายๆอย่างเห็นไหมคุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะมีคนอยากที่จะเข้าหาคุณเยอะนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่คุณจะไม่ให้ใครเข้าไปในพื้นที่ของคุณง่ายๆนะคะไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะ เนี่ยอาจเป็นชาวมิถุนตุลกุมกับเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อันนี้พฤษภกันมังกรนะ มีนพิจิกกรกฎก็มานะคะ ดูเป็นคนไกลกันนะคุณกับเขาน่าจะอยู่ไกลกันนะคุณเป็น เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะนะ ตอนนี้น่าจะเงียบกันก็ได้นะคะน่าจะเงียบน่าจะห่างกันนะ โอ้โห คุณกับเขาน่าจะไกลกันนะคะมีความแตกต่าง เห็นไหมคนคนนี้ดูเก่งนะคะดูมีชื่อเสียง เห็นไหม อาจจะเคยรู้จักกันหรือเคยคบกันก็ได้โอ้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยมีความ เรื่องอะไรในหน้าที่การงานอะ คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความคิดของตัวเองมากๆเลยนะ เห็นไหมบางอย่างนะที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะทำนะคะคุณก็สามารถที่จะจัดการคุณสามารถที่จะเคลียร์อะไรหลายๆอย่างได้นะทำตามเป้าหมายก็ได้ เห็นไหมคนไกลนะคะคนที่คุณเคยรู้จักหรือคนที่คุณเคยพูดคุยเคยคบอะไรอย่างเงี้ยนะคิดถึงคุณนะ คิดถึงรอยยิ้มคิดถึงมิตรภาพคิดถึงความสุขที่คุณกับเขาเคยมอบให้กันนะคะเขารู้สึกประทับใจมากๆเห็นไหมอยากกลับมาหาคุณนะ อยากชัดเจนอยากเคลียร์นะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เก่งมากๆนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งอ่ะ นี่เห็นไหมคุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะ คุณเป็นคนที่ใจดีคุณเป็นคนที่ทุ่มเท คุณเป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นคนที่ขี้น้อยใจก็ได้เขารู้สึกนะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณขี้น้อยใจขี้งอนอย่างเงี้ยบางอย่างหรือบางทีเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอย่างเงี้ยนะ หรือว่าบางอย่างคุณก็ต้องเข้าใจเขานะคะก็อาจจะมีคนที่ต้อง ดูแลนะคะมีคนที่อยู่ตรงหน้านะคะมีลูกน้องบริวารก็ได้นะคะบางอย่างก็อาจจะ เรียกอะไรอาจจะไม่ได้สนใจคุณประมาณเนี้ยนะคุณก็อาจจะมีความน้อยใจเขานะ เขาชอบคุณตรงไหนเวลาคุณงอนหรือคุณน้อยใจคุณจะนิ่งคุณจะเงียบก็ได้นะ เขาอาจจะชอบในลักษณะนี้ก็ได้ที่คุณไม่โวยวาย นะ เห็นไหมบางอารมณ์คุณก็ดูใจร้อนนะคะ บางอารมณ์คุณก็ชัดเจนนะคะแล้วก็ดูใจร้อนนะคะ เห็นไหม สามารถที่จะสู้สามารถที่จะเข้าถึงปัญหาได้เห็นไหมชัดเจนมากๆเลยชาริออตนะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณเห็นไหมคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆเลย คุณเป็นคนที่เรียกอะไรอะเข้าใจปัญหาต่อสู้อุปสรรคนะคะ แล้วมีเสน่ห์มากๆนะชาริออตราศีกรกฎนะเป็นคนที่ใจดีนะคะแต่ว่าภายนอกคุณจะดูแบบเข้มแข็งไง คุณจะดูเข้มแข็งคุณจะดูดุๆก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลจากคุณนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเห็นไหมแต่เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะ เหมือนเขาชอบอะนะคะอยากให้คุณไว้ใจหรืออยากให้คุณแบบ เขาเรียกอะไรอะ เข้าใจในตัวเขาก็ได้นะคะเห็นไหมคุณไม่ยอมเขาอะนะ เห็นไหมคุณเก่งอะเขารู้สึกว่าคุณเก่งคุณสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้เห็นไหม คนคนนี้ส่วนมากนะคะเขาอาจจะมีลูกน้องบริวารนะหรือเขาอาจจะ ทำงานอะไรที่คนยอมรับในตัวเขาอะนะแต่เขารู้สึกว่าโอ้พอมาเจอคุณแล้วเขาต้องยอมคุณเลยอะ เห็นไหม ทะเลาะกันจนต้องห่างไกลกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมชาริออตอยากกลับมาหาคุณอะแสดงว่าหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจนะคะไม่กลัวที่จะเดินทางหรือไม่กลัวที่จะสู้ไม่กลัวที่จะ เรียกอะไรมีปัญหานะพร้อมที่จะเคลียร์ก็ได้นะเป็นคนที่เด็ดขาด King of Swords นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในความคิดของตัวเองมากๆนะ เป็นคนที่ชัดเจนกับความคิดนะคะพูดและคิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะKing of Swords แสดงว่าคุณต้องทำงานอะไรที่มันต้องใช้ความคิดนะคะ บางอย่างนะคุณก็ดูปิดบังความคิดของตัวเองนะคุณก็ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกให้ใครรับรู้นะคะ เขาอาจจะชอบนะคะชอบที่มีความมั่นใจชอบที่คุณมี ความคิดเป็นของตัวเองชอบที่คุณมีความอดทนก็ได้ King of Swords เห็นไหม คุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหานะคะสามารถที่จะจัดการอะไรด้วยตัวเองเห็นไหมเจ็ดไม้เท้าเก่งมากๆเลยนะ เห็นไหมคนคนนี้เขาไม่อยากให้คุณตัดเขานะไม่อยากให้คุณจบกับเขา ยังอยากที่จะเคลียร์ยังอยากที่จะพูดคุยอยู่เลยนะ สองไม้เท้าแสดงว่าคุณว่าสองอันนี้คิงดาบอันนี้หนึ่งดาบนะแสดงว่า คุณกับเขามีการบล็อกการสื่อสารก็ได้นะคะหรือเงียบนะตอนนี้มันเป็นปัญหาของเขามากที่เขารู้สึกว่า ไม่อยากที่จะให้คุณตัดอะนะยังรู้สึกเสียใจนะคะไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องจบกัน ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันเห็นไหมคุณเป็นคนที่ เนี่ยบางอารมณ์คุณก็ใจร้อนนะคะแต่เขาชอบคุณตรงไหนคุณมีเสน่ห์นะคุณทำให้เขาชอบคุณทำให้เขารักหรือคุณเป็นคนที่ปฏิเสธเขาไม่สนใจเขาอะนะเขารู้สึกว่ามันท้าทายก็ได้นะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคุณอันนี้เป็น King of Swords นะคะถ้าอะไรที่คุณไม่ชอบถ้าอะไรที่คุณไม่ใช่ เห็นไหม คุณก็จะตัดคุณก็จะจบหรือคุณก็เลือกที่จะเงียบเห็นไหมคุณกับเขาน่าจะทะเลาะกันนะคะหรือมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันก็ได้ นะห้าดาบ ก็สามดาบเห็นไหมแม่หมอบอกไปเป็นห้าดาบนะคะเป็นคนที่ไม่ยอมอ่ะ นะมีความคิดเป็นของตัวเองมีความมั่นใจนะคะ คือไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบก็ได้แล้วก็ไม่ค่อยชอบจะเอาเปรียบใครนะคะ King of Swords มีความมั่นใจชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะใครทำเขาเรียกอะไรใครทำยังไงมาคุณก็ตอบโต้แบบนั้นนะ King of Swords นะคะ เห็นไหมแต่บางทีอารมณ์คุณก็ร้อนหรือคุณดูหงุดหงิด แต่บางอย่างคุณก็ดูแบบดูใส่ใจอะนะคนคนนี้ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องนิ่งต้องเงียบนะคะเขายังอยากจะเคลียร์ยังอยากที่จะเดินทางมาหาคุณอยู่ยังอยากที่จะมีคุณนะ เห็นไหมอยากที่จะบอกความรู้สึกนะคะอยากที่จะบอกรัก อยากที่จะให้คุณง้อเขาอะ คนคนนี้นะคะเห็นไหมคุณตัดจบเลยคุณหันหลังนะคะคุณไม่สนใจเขานะคะคุณเงียบ แสดงว่าเขาชอบคุณตรงไหนแม่หมอมองว่าคุณ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็รักความมั่นคงสุดๆ10เหรียญ แสดงว่าในความรักหรือในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่า คนที่เข้ามานะคะ ไม่ชัดเจนหรือว่าไม่เคลียร์ หรือว่าทำให้คุณหนักอกหนักใจหนึ่งดาบหรือทำให้คุณไม่พอใจนะคะคุณก็พร้อมจะเป็น King of Swords พร้อมตัดนะพร้อมที่จะเงียบนะคะเห็นไหมพร้อมที่จะเดินออกมานะ Chariot นะคะ เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมากนะคะ ผ่านการเอาเปรียบผ่านการโดนหักหลังประมาณเนี้ยนะ หรือมีเรื่องที่ต้องใช้ความคิดนะคะ หรือเป็นคนที่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอ่ะเป็นคนเก่งมากๆเลยนะ แต่คนคนนี้ก็รู้สึกว่า ชอบอ่ะชอบในตัวคุณชอบที่คุณไม่ยอมเขาก็ได้นะ เห็นไหม Chariot แล้ว King of Swords แล้วก็สามดาบอ่ะ ชอบที่คุณมั่นใจในตัวเองอ่ะนะ เห็นไหม คุณเป็นนักสู้นะคะ พร้อมที่จะเดินหน้านะคะพร้อมที่จะสู้กับปัญหาก็ได้นะคะ เห็นไหม ต้องการชัยชนะหรือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยเห็นไหมชีวิตคุณอะ อยู่กับการต่อสู้อยู่กับการแข่งขันก็ได้นะแต่คุณก็สามารถที่จะเอาชนะสามารถที่จะเคลียร์นะสามารถที่จะจัดการปัญหาหลายๆอย่างได้ เป็นคนใจดีด้วยนะคะแต่เป็นคนนิ่งๆอ่ะนะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าการที่จะเข้าหาคุณอ่ะมันต้องชัดเจนจริงๆนะคะหรือ เรียกอะไรหรือทำให้คุณไว้ใจจริงๆนะเห็นไหมคุณจะมีกำแพงนะคะ หรือคุณจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ การที่ใครจะเข้าไปถึงจิตใจคุณหรือคุณจะเปิดใจให้ใครอ่ะมันยากนะ เจ็ดไม้เท้าเห็นไหม7 8เป็นคนที่มีเสน่ห์มากถ้าชอบจริงๆนะคุณจะตามติด ตามติดตามหึงตามหวงและเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วย King of Swords แล้วก็สามดาบโอ้เป็นคนขี้หึงนะคะถ้าคุณได้รักใครชอบใครคุณเป็นคนที่ขี้หึงมาก แสดงว่าก็ชอบที่ตัวเป็นตัวของตัวเองอะนะคุณชัดเจนคุณรู้สึกยังไงคุณคิดยังไงคุณพูดออกไปแบบนั้นไม่อ้อมค้อม เป็นคนที่เคลียร์สุดๆนะคะเป็นคนที่ชัดเจนในความคิดของตัวเองมากๆนะ ไม่อ้อมค้อมเลยนะคะ อาจจะพร้อมปะทะด้วยซ้ำเห็นไหมเจ็ดไม้เท้าและ Chariot อะนะ ถ้าคนที่เข้ามาแบบว่าเรียกอะไร มีคำพูดใส่คุณก่อนนะคะ King of Swords นะคะมีคำพูด เห็นไหมอารมณ์คุณจะขึ้นเร็วนะคุณก็ตอบโต้เหมือนกันนะคะ เขาชอบคุณที่ตรงไหนคะ โอ้คุณเป็นคนที่สบายๆนะคะ it's okay เนี่ยคุณเป็นคนที่สบายๆนะคะอยากทำอะไรก็ทำอ่ะนะ ไม่รีบร้อนหรือว่าเรียกอะไรอ่ะ อยู่กับตัวเองนะคะรักตัวเองใส่ใจความคิดของตัวเองอ่ะนะ ไม่ได้สนว่าใครจะคิดยังไงก็ได้เห็นไหม it's okay take your time เนี่ยนะ เป็นคนสบายๆนะเป็นคนที่ แล้วแต่คุณจะทำอะไรคุณเป็นคนที่เรียกอะไรอะ อยากทำอะไรก็ทำไม่สนไม่แคร์นะคะ เขาชอบคุณที่ตรงไหนอีกคะ อือหือ ชอบที่คุณแบบอาจจะชอบดื่มชอบ drink ก็ได้นะคะชอบ ปาร์ตี้ชอบงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมชอบที่จะเฉลิมฉลองชอบที่จะมีความสุขก็ได้นะเห็นไหม เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะคะบางคนชอบดื่มชอบ drink นะคะชอบเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ชอบที่จะมีความสุขอะ ชอบที่จะเฉลิมฉลองมีปาร์ตี้ตลอดก็ได้นะคะบางคนนะ เขาชอบคุณที่ตรงไหนคะ โอ้เห็นไหมคุณใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเห็นไหม เนี่ยคุณเข้าใจนะคะคุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอะนะคุณใส่ใจในรายละเอียดนะคะ เหมือนคุณแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองก็ได้บางคนอะนะ แคร์ความรู้สึกชอบที่จะมีความสุขอะนะคะไม่ชอบที่จะทุกข์เห็นไหมชอบที่จะเฉลิมฉลองชอบที่จะ happy นะ เขาชอบคุณตรงไหนอีกคะ โอ้โหเฮาแสดงว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ คุณเป็นเหมือนบ้านนะคะคุณเป็นเหมือน เรียกอะไรอะเป็นคนที่คอยปกป้องคนอื่นก็ได้นะคะคอยให้ความช่วยเหลือก็ได้เหมือนเขาชอบอะเฮาเห็นไหมมันเป็นเหมือนคนในครอบครัวมันอบอุ่นอะ มันเหมือนเจอคนที่เป็นมิตรแล้วก็จริงใจมากๆนะคะ เขาชอบคุณตรงไหนอีกคะ โอ้โหคุณเป็นคนที่ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเรียกอะไรอะเผชิญปัญหานะคะ เห็นไหมตัดสินใจเร็วแล้วก็เด็ดขาดมากๆเลยนะคะ แสดงว่าถ้าคุณทะเลาะกับใครนะ จะมีคนติดต่อมานะคะ จะมีคนเดินทางมาหา นะเขาคิดถึงคุณมากเลย คนคนนี้เป็นคนไกลนะ เขาชอบคุณที่ตรงไหนอีกคะ โอ้โห flower spirit เห็นไหม เป็นคนที่น่าทะนุถนอมนะคะ เป็นคนที่บอบบาง เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ เป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด ใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่นอะนะ เหมือนเขาชอบแบบ เวลาคุณเข้าหาเขาออดอ้อนเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบนะคะ มันเหมือน มันเหมือนเขารู้สึกว่าอยากที่จะปกป้องอยากที่จะดูแลเห็นไหม Rose Garden เนี่ยเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยคุณไม่วิ่งตามใคร คุณไม่ง้อใครอ่ะนะเห็นไหม เป็นสวนกุหลาบอ่ะนะคุณเขาเรียกอะไรนะ คุณเห็นความสำคัญของตัวเองอ่ะนะคุณมีสวนกุหลาบเป็นของตัวเองเห็นไหม Rose Garden อ่ะนะไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะมี เรียกอะไรอ่ะมั่นใจในตัวเองมีสิ่งที่ดีอ่ะมีสิ่งที่ดีอยู่กับตัวนะคะเห็นไหมส่วนมากคนจะเข้าหาคุณก็ได้นะ เห็นไหม เหมือนคุณไม่ตามเขาไม่ เรียกอะไรคุณอยู่เฉยๆคุณอยู่นิ่งๆนะคะ เห็นไหมถ้าใครชอบถ้าใครสนใจคุณก็เข้ามาหาคุณเองอะไรประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม The Perfect Key คุณคือคนที่ใช่มากๆเลยนะคะ เขาชอบนะคะ คุณอาจจะเป็นนักแก้ปัญหานะคะหรือให้คำปรึกษาหรือคอยช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างนะคะให้กับเขาได้เห็นไหมหรือเขารู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกหลายคน หรือมีคนเข้ามาให้เขาเลือก หรือเขาสามารถที่จะเลือกใครก็ได้นะคะแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ในตอนที่คุณกับเขาห่างกันหรือไม่ได้เจอกันอ่ะนะเขาก็รู้สึกว่า มีคนเข้ามาแต่เขายังไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดนะคะเข้าใจเขาที่สุดนะ คุณคือคนที่มาเปิดประตูหัวใจนะคะไขหัวใจแบบ เป็นคนที่ใช่อ่ะสำหรับเขานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ